เดี๋ยวผมจะสไปเดอร์แมนไปดีกว่า จังหวะนี้เข้าแล้วครับ ตีหนึ่งทีเอ๊ะเอ๊ะเอ้ยไม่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  โอ้ช็อตตะกี้นี่ปิงครับ โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม Lumiair นะครับ ในคลิปนี้ผมมาเล่นซิลนะครับผม ก็เป็นซิลฟาร์มนะครับโดยออกขวานฟาร์มนะครับ <laughs> เป็นกึ่งเวทกึ่งแทงครับเราจะดูว่าเราจะรอดไหมนะครับก็เป็นเซต item ของพี่ดอยเซอร์นะครับโอเค นะครับผม เริ่มบูกันเลยนะครับ ซิลก็ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับก็พอเล่นได้นะครับผม โอเค โอ้ยนี่ผมเป็นนี่เร็วไปวะ <laughs> โอ้ยจะทำส่องกองแบบล่อเทกลายเป็นเล่ท้อไปได้โอ้ท้อเลย นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ตราบใดที่เราแบบ ยังสู้อยู่นะครับผมเราก็ต้องทำได้มั้งแหละส่องกองไงฟ้าแบบส่องกองแบบเท่ๆอ่ะ นะครับ เป็นไง เฮ้ย ถอวะไม่เป็นไร ยังมีอีกยาวไกลครับผมเกมนี้ จะทำซ่องกองแบบล่อเท่กลายเป็นเล่ท้อไม่ใช่ กลายเป็นว่าวโอ้ ทำมิ่งเสียเลยนะครับผม เฮ้ยรอกูด้วยเพื่อน เพื่อนรอกูเพื่อนเพื่อน thank you เพื่อนโอ้โหมึงนี่เป็นคนดีจริงๆไปเอาอีโมจิไปเลย สันขวาน นะครับผม เพื่อนแม่งไม่รอมังกรเล็กผมอ่ะเยี่ยผมท้อเลยนะครับ โอเค โอเคสี่แล้วนะครับผมออกขวานฟาร์มนะครับแบบโกโก้นะ รองเท้าเป็น กันซีซีก็ได้หรือรองเท้าอันนี้เวทก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้จะเอาเป็นกันซีซีนะครับผม โอเค บนเนาะ นะครับ โอ้โหเหี้ยมไปยังไวเลย นะครับผมโอ้โหมึงเอา Dark ซีรีส์แต่ไม่เป็นไรนะครับต้นเกม Dark ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ เพื่อนมังกรหน่อยเพื่อนโอ้ฟุตบ้าไปแล้ววะสวย เฮ้ยโลวะ เดี๋ยวผมจะสไปเดอร์แมนไปดีกว่า จังหวะนี้เข้าแล้วครับ ตีหนึ่งทีเอ๊ะเอ๊ะเอ้ยไม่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  โอ้ช็อตตะกี้นี่ปิงครับโอ้โหปิงแม่งขึ้น400โอ้พวกคือปิงเกินนะครับไม่งั้นผมเก็บ triple kill แล้ว นะครับผม เอาตรงๆเลยมันปิงนะครับผมก็ เฮ้เน็ตไม่ค่อยดีนะครับผมช่วงนี้นะครับผม ก็เน็ตไม่ดีจริงๆนะนะครับเนี่ยฝากซ่องกองโชว์เป็นหนึ่ง step เป็นไงว่าโถธรรมดา นะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ เคลียร์กลางแล้วก็ได้มังกรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาย้ำบนนะครับผม ไป โอ้โห เมื่อกี้กูเอาอาริสเตอร์ไม่ใช่เหรอทำไมกูได้ลำวะ เรียกแต่เชื่อ นะครับผม เอานกก่อนนะครับ โอเคได้ขวานฟาร์มนะครับ เราจะออกเป็นอะไรดีวะ อันนี้ก่อนก็ได้นะครับหรืออันนี้ก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับเดี๋ยวจะออกนี้ก่อนนะครับผม โอเคเนาะ ไป skill ไปหนึ่งที นะครับ กลางมีประเด็นนะครับผม จังหวะนี้ ulti เข้าไปแล้วไปเป็นไงเข้าไปหนึ่งทีตีหนึ่งทีป่ะโอ้โห กลับแบบสวยงามอะครับเป็นไง ถ้าแบบไม่ได้ขวานฟาร์มนะตอนนี้ผมตายไปแล้วตัวแม่งทึก ผมบอกเลยว่าโกง นะครับผม คือโกงอะเอาตรงๆเลย นะครับ ไงฟาร์มซ่องกองโชว์ไปอีก step เป็นไง <laughs> มันเท่ นะครับผม โอเคเนาะฟาร์มไปนะครับ โอเค สวย โอเคตอนนี้โหบนจะแตกแล้วนะครับ โอ้ยกูจะยังไงดีวะเนี่ยปาไปหนึ่ง step ไม่โดนสวย นะครับผม เฮ้ยเราไปช่วยโมทอสดีกว่าวิ่งไป ulti ไปหนึ่ง step เป็นไงเข้าไปฟันแฟลปเรียบร้อย นะครับเสร็จแล้วก็ปล่อยเพื่อนตายนะครับผมบ๊ายบาย <laughs> มันเยอะกว่าเพื่อนแล้วก็คีย์คลิปไป <laughs> ไอ้เย้กูท้อเลย นะครับผม โอเคไม่เป็นไรนะครับเกมยังต้องดำเนินต่อไปนะครับผม โอเคแล้วก็เอาบูไปนะครับ โอเค โอเคครับผม โอเคต่อไปเอาเป็นอันนี้นะครับ จะเน้นกึ่งๆถึกๆแล้วก็มีพลังเวทด้วยนะครับป่ะเป็นไงเอาเถอะ โอเคตอนนี้ ซานิดนะครับผมเฮ้ย เป็นไงกูกิ้วซานิดก็เลยอันดับแรกไม่สนใจใครทั้งนั้นอ้าวทำไมมันได้วะเก็บกระจ้า นะครับผม เฮ้ยผมโดนล้านะครับน้องๆไม่งั้นนะผมเก็บที่เป็นคิวซี่ตัวไปแล้ว นะครับผมเมื่อกี้มันมี2ตัวแต่เลิน นะครับปาไปหนึ่ง step เป็นไงไม่โดนอ้าว นะครับ เฮ้ยมันได้ดาตอนไหนวะ <laughs> มันได้ไปตอนไหนวะเนี่ยนะครับผม โอเคเคลียร์ดากันก่อนนะครับ ไม่เคลียร์แล้วไปแล้วเอาบูดีกว่า <laughs> เราต้องฟาร์มนะครับจะได้เกิดจะได้แบกทีมได้นะครับผม เคลียร์ได้แล้วนะครับ ต่อไปเป็นทอยนะครับผมหรือก็เกิด ก็ได้นะครับ โอเค ปาไปหนึ่ง step นะครับ ชิ้นสุดท้ายก็เป็นก็เกิดนะครับผม เออมึงบวกอะไรตรงนี้เหรอโอ้เหี้ยเกือบตายไปแล้วจ้า มัวแต่เซ็ตของนะครับเฮ้ยนั่นก็โลนะ อาริสเตอร์เป็นไงโอ้กูฟันอาริสเตอร์ก่อนเลยไม่สนใจฟับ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 เป็นไง skill มันหนึ่งทีตีเออเธอก็ตัวโกง นะครับผม นะครับ โอเคเนาะ โอเคเอาเหี้ย โอเคครับผม เอ๊ะ เป็นไงน้องปลาหนึ่ง step นะครับ เฮ้ย ซานิสกูมาระ เข้าอันตี้เป็นไงอันนี้ไม่ได้ลานนะครับน้องผมยืนตีเป็นปี นะครับ เอามาก่อนครับผมในช็อตตะกันเอ้ยช็อตตะกี้นะครับผมไม่ได้ลาดนะครับมันเป็นแบบ ผมก็อยู่ดีผมก็เข้าไปเลยอ่ะมันก็ได้คิวแบบเท่ๆครับเป็นไงกูเข้าโอ้โหที่จะไกลไป <laughs> นะครับผม เรามีอันตี้นะครับเดี๋ยวรอ skill สองนะครับผม เฮ้ยเชี่ยเจ็บเป็นไงโอ้โหโคตรเท่ระดับเท่เป็นไงครับเก็บไปสี่ตัว เฮ้ยกูจะตายเพื่อนช่วยกูทีเพื่อน เอาเลยเพื่อนกูเข้าไปลัดไม่ทัน <laughs> ตัว นะครับผม โอเคจบเลยไหมวารำนะครับ มาเป็นหนึ่ง step นะครับผม ด้านบนดีกว่านะ เฮ้ย อารัมเป็นไงโอ้โห ฟับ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 โถอารัมตายอะครับ ก็คิดเอาแม่งโกงขวานความแม่ง ขวานฟ้าแม่งโกงแค่นั้น นะครับผม ไงตี ตีจบไงฮะเถอะธรรมดาตัวโกงนะครับ นี่ผมก็เล่นมาประมาณ5เกมนะเพิ่งได้คลิปเนี่ย <laughs> โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ